มาอีกราย ขวัญอุษามณีแจ้งติดโควิด เข้ารับการรักษาตัวแล้ว เรียกว่ายังคงรุกรามคนบันเทิงอย่างต่อเนื่อง สำหรับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่คนในวงการบันเทิงต่างทยอยออกมาประกาศตรวจพบเชื้อกันรายวันเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดมาอีกรายสำหรับนักแสดงสาวสวยขวัญอุษามณี ได้ออกมาแจ้งให้ผู้ใกล้ชิดทราบว่าตนตรวจหาเชื้อซึ่งผลปรากฏว่าติดโควิด โดยได้โพสต์ภาพที่เขียนข้อความว่า หลังจากที่ขวัญได้ทราบว่าเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ขวัญได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ผลออกมาว่าพบเชื้อ ขวัญเองได้เข้ารับการรักษาและปฏิบัติตามมาตรการที่ถูกต้องภายใต้คำแนะนำของแพทย์แล้วค่ะ คุณแม่และขวัญเองแจ้งทุกๆท่านที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ รักทุกคนนะคะ สู้ๆเขานะจ๊ะ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับและเพื่อนดาราต่างเข้ามาส่งกำลังใจให้สาวขวัญเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ